ครับ อยู่ในช่วงอ่าคำผุนพาตะลุยของกินมาฮอดงานแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงหกโมงกว่าๆ
ห้าโมงสี่สิบห้า
นะครับห้าโมงสี่สิบห้าพี่น้องว่ามีอีหยังแหน่เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับ ตอนแรกเขาได้ตำบักหุ่งแล้วตำโดยเจ๊โจ๊กนะฮะเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆ แล้วก็จะได้อ่าเป็นแบบเป็นแบบเฟรนช์ฟรายนะครับ ตอนนี้สามสิบบาทแล้วนะครับอุ๊ยมีหมูปิ้งด้วยนะ มีหมูปิ้งด้วยไม้ละห้าบาทนะครับ เอาหมูปิ้งไหม
เฮ้ยน่าอร่อยนะเนี่ย
หมูปิ้งแบบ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 อัน original ไหมแบบ
ไม่คิดว่าสั่งหม่าล่าไว้
บ่แม่นผสมนมพี่น้อง แล้วก็สิมีอันนี้พร้อม
มาของกินเยอะจังเลยอ่ะ
อย่างยางเร็วหลาย
มีอันนี้หยังเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บพี่น้อง
มึงสนใจรายการก่อนสนใจรายการก่อนซอยกันอย่าฝ่ายางเร็ว
เออ มันที่สุดเลยเด้
ก็
ที่เหลือก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนะฮะ ที่เหลือก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว
เอามีดาราสมทบครับด้านหลังครับมีดาราสมทบ
อ่ะ
เวลาแพนหนีแล้ว
กำลังสิให้รางวัลแหมเออยกเลิกยกเลิกโปรแกรมนี่
ดาราสมสมเขาอยู่ข้างหลังเนอะ
แจกเงินใช่ไหม
กำลังสิแจกเงินแหม
นี่นะครับผมอ่ามาสัมภาษณ์ครับพี่น้องอ่ามื่อนี้มาเที่ยว โอ้พ่อ
มาแต่ฟังไหนเนาะ
อ่ามา
อุ๊ยพ้อพะนะ
เมื่อมื้อนี้ข้ามโขงมาไกลเลยเนาะพี่น้อง
มาแต่ไกลอยู่ครับพี่น้อง
เป็นแฟนคลับผู้ใดพิเศษบ่
เมื่อเช้านี่แจงพระเอกเมค่ะ
เป็น <chuckles>
หนาสนลงเลย
โอ้ยเขาอุตส่าห์สัมภาษณ์เรา
ต้องถามว่า ไปตัดต่อนะใส่ฟิลเตอร์ให้ไหมไม่
ครับ
เอาสัมภาษณ์ใหม่
ลงเลยเน้นเลียวพ่อบอกว่าเรียว
มื้อนี้เป็น
เล่นเร็วๆนะ
เป็น
สัมภาษณ์ใหม่จะไปสัมภาษณ์
เลี้ยวโพด
เอฟ ซี
ว่าอะไร
อยู่กับบ่มี่
เป็นเอฟ
ก็บอกว่า
ซี พระเอกโจโฉครับ
บอกเพิ่นเพิ่นมาตั้งแต่ทางใดเพื่อเพิ่นข้ามโขงมา
อ๋อ
เออมามาเที่ยวงานจังซี่นะพ่อเพิ่นพอดีพ่อ
แม่น พอดีย้ายย้ายบ้านมาแต่ฝั่งลาว
เอฟซี คำผุน ครับฟังเล่าพี่น้อง
ครับพาลูกพาเต้ามาอยู่ฝั่ง
เมือง
โอ้ขนมา
ไทย
ไทย
เป็นครอบครัวเล่นบ่
ขนมาเบิดครอบครัวชื่อ
อยู่น้องน้อง
ประตูคำแสน
พ่อตู้คำแสง
กอมเกาะ
ครับ
มื้อนี้มื้อนี้อยู่หนองกอมเกาะก่อนมาขายตำบักหุ่งอยู่นี่เอาบักหุ่งซาลาเชฟไปทูนแซ่บมาก
สิเบิดแล้ว โอ้บอกคนละเรื่อง
นี่นี่โอ้ยขีบมันจะไปโลกอีกเลยเนี่ย
ลงแล้วเดี๋ยวเขาจะเบิ่งหลายเบิ่ง
บอกคนละเรื่อง
เออแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แม่มาอยู่ไกลจังเลยอ่ะอืมมาไกลเพื่อน
นี่นะครับบรรยากาศโดยรอบๆนะครับเขาจะย่างสุดแล้วเด้พี่น้องย่างสุดแล้ว
เข้าโค้งไปเข้าเข้าโค้งไป เข้าเข้าโค้งไปเข้าโค้งไป
นะครับ อ่าบัดนี้เขาสิโค้งอวยทางขึ้นหม่องเก่าพี่น้องอวยขึ้นหม่องเก่า
อยากกินลำโพงอีกแล้ว
โอ้ยนักแสดงก็สมทบกันได้สูไป
เออ แล้ว
บอกแน่
อ่า มีหลากหลายโอ้มีแต่แนวเป็นแบบแซ่บพี่น้อง อ่าเพื่อ
มึงกินนี่ก่อนในมือหน่อยให้มันหมดก่อน
เพื่ออุ้ยอันนี้ยำขนมจีน
แต่กูอิ่มอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงได้ไหมอ่ะหิว
คือก็คืออยากกินหลายอยู่แต่ว่า
กูเพิ่งกินข้าวมา
เพราะว่าผู้สิเฮ็ดอีหยังมันสิบ่สนใจได้นอกจากว่าเจ้าของสิเฮ็ดเองรอกับบ่ได้พอเราไม่แล้วก็ว่า
นะฮะ เนี่ย หมูย่างแจ่วโอ้เนี่ยเอาไปเอาหมูปิ้งตรงนั้นดีกว่าครับหมูปิ้งตรงนั้นอร่อยเพราะว่าผมเห็นแล้วว่าน่ากินมากนะครับ เราก็จะพาไปดูว่า อันตามหม่องอีสานเฮานี่เพิ่นขายหยังแหน่เพิ่นมีหยังแหน่พี่น้องนี่คืองานของภาคอีสานเฮา
เออ
นะครับ อันนี้อยู่ตอนตอนนี้เขาอยู่จังหวัดหนองคายครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหมูปิ้งร้านนี้ครับเอาเลยไป อร่อยมาก แล้วหมูปิ้งไม่แบบหมูปิ้งแบบอบนม
เขาสั่งมาแล้วตีหมูปิ้ง
บ่ทันได้สั่งครับเดี๋ยวไปสั่งกันเลยครับ
นี่บอก
นี่แม่นครับพอแล้วหมูปิ้งนี่ไงครับอันนี้ไง
เขาเรียกว่าหมูปิ้งอะไร
อันนี้หมูปิ้ง
หมูปิ้งโบราณ
โบราณใช่ไหมครับ
ทำไมมันถึงโบราณครับ
เพราะว่ามันไม่ทันสมัย
แบบ เอ่อท่านถ้าถ้าทันสมัยคืออันนั้น
ใช่
อันนั้นคืออะไรครับ
มันต่างกันยังไงครับแม่
นมสด
อ่านมสดแต่อันนี้คือแบบหมูปิ้งเลย
โบราณก็คือตั้งแต่ห้าสิบขึ้นไป
อ่าห้าสิบบาท
ห้าสิบอายุห้าสิบ
อายุหมูเหรอครับอายุหมู
อายุอายุคน อายุหมูอายุคน
เอาอยาก
นี่นะครับ
เอาอยากซิมเบิ่งครับเอาเปิดไมค์บ่ล่ะนี่อ่าอยากซิมเบิ่งพี่น้อง
เปิดอยู่เปิดอยู่ นี่นะครับเป็นอาหารโปรดของ
อันนี้ก็เป็นไก่ใช่ไหมครับ
ไก่ย่างแดงค่ะ
ไก่ย่างแดงเนาะ
ห้าบาทเองแล้วก็ขายไม่แพงด้วย
ห้าบาทขายบ่แพงพี่น้องได้ไม้บักใหญ่
แมน
เอาอันนี้ครับเอาอันนี้
นะครับเดี๋ยวเอานี่
อุ่นบอ
เอานี่สิบไม้ครับอุ่นครับ
อุ่นจังหน่อยหนึ่งครับ เอาสิบไม้นะครับมันเยอะ
ถ้าสิบไม้แถมหนึ่งไม้ค่ะ
นะฮะ
เป็นสิบเป็นสิบเอ็ดครับ
โอ้ขอบคุณครับเป็นสิบเอ็ดเจ้าไม้ละสองสี่หกแปดสิบอ่ะสิบเอ็ดครับผมอุ่นให้หน่อยนะครับแล้วก็ข้าวเหนียว
จ้า ข้าวเหนียวยังไม่มาค่ะ
ห่อ โอ้ย
ข้าวเหนียวอยู่ร้านข้างหน้า
สงสัยจะได้กินเล่นแล้ว
จ้า
นี่เงิน
อ่า แบ่งพันเพิ่นบ่ได้อันนั้นดอกเดี๋ยวนี้ว่า
แบ่งพันได้บ่ครับแม่
ก็ได้จ้า
โอนเอาดีกว่าเนาะครับเนาะง่ายกว่านะครับผู้ใดพาเอาแบ่งพันมาซื้อของนำเพิ่นนี่นะครับก็มีอร่อยมากแล้วก็อันนี้จะเป็นเนื้อโคขุนนะครับใครที่ชอบเนื้อนะครับพี่น้อง
โพนย่างบ่
ฮะ
ใช่ค่ะ
โคขุนโพนยาง
อันนี้เป็นตอนเนื้อย่างค่ะของมียี่ห้อค่ะ
ขุนย่าง ตอนเนื้อย่าง ของแท้พี่น้อง
ชื่อว่าตอนเนื้อย่างโคขุน
ต่อเนื้อย่างโคขุนนะครับพี่น้อง
อันนี้รส original
อ่าเพิ่นก็จะร้านสะอาดสะอาดสะอ้าน
จ้า
นะครับน่ากินมากนะครับผมย่างมาสะดุดอันนี้เลยนี่
อ่า
มักแฮงน้ำลายสอพี่น้องกินแล้วตำบักหุ่ง
ไป
เดี๋ยวหาหาซื้อข้าวเหนียวก่อน
หรือว่าอันนี้เราต้องรอเลยเพราะว่าเราจะไม่เดินกลับมา
เดี๋ยวเดินไปก่อนก็ได้ค่ะ
ใช่นะครับ
พวกผมไปมาแล้วครับ
แล้วมาแวะเอา
ไปมาหมดแล้ว
รอบหนึ่ง
มามาแล้วเหรอ
ฮะ จะเดินกลับแล้วครับผม
โอเคค่ะ
นี่ตอนนี้ตอนนี้ไฟก็เริ่มอันนั้นแล้วเด้พี่น้องพี่น้องเบิ่งด้านหลังพุ่นน่ะนี่คือไฟส่องฟ้าแล้วประมาณห้าโมงห้าโมงห้าสิบนะครับดนตรีก็เริ่มเทสงานก็เริ่มคึกคืนขึ้นมีคนย่างส่วนซานส่วนซานพี่น้องอันนี้ก็ร้านขายยำ
ต้องไปเทสจอแล้วด้วย
ไหนจ้าจะได้ติดตาม
คำผุนร่วมมิตร Channel ครับ
ร้านขายยำนะครับ
เป็นช่องหลักของวงเลยครับฝากติดตามด้วยนะครับ
โอ้หอยนางรมเพิ่นไหม
แต่ทำไมกูอิ่มจังอยากกินอยู่นะ
หอยนางรมเพิ่นไหมอ่า
อยากกินทุกอย่างเลยตอนเนี้ย
หอยนางรมขายยังไงครับ
ยำชุดละร้อยค่ะเป็นกล่องเลยค่ะ
อ๋อ
ยำพริกเผาใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ เป็นยำปลาร้า
เป็นยำเลย
งั้นก็ยำรวม
ยำรวม
รวมนี้ค่ะแต่ไม่ใส่ปลาหมึก
ของน้ำเลยเด้อ
แต่ไม่ใส่ปูม้า
ตั้งใจว่าสิกินยำหอยนางรมได้ได้กินยำรวมซ้ำ
ปลาหมึก
อยู่ๆย่างมาสั่งยำรวมพุ่นน่ะ
เออ
ตั้งใจกำลังคุยกันว่าหอยนางรมได้เมื่อกี้นี่
เออ
ได้กินยำรวม
จ้า
สรุปได้สั่ง
บ่ได้สั่งครับ
ยำรวม โน่นโน่นจ่ายตังค์ก่อน
เออ
ห้าห้าสิบบาทดีมสแกนจ่ายหน่อยครับ
ดีมซูชิซูชิ
ดีมสแกนจ่ายหน่อยแล้วห้าสิบบาท
ตังค์สดไม่มีหรอกเพื่อน
ไม่มีครับ
มีแบงค์พัน
แบงค์พันไม่มีทอนแม่ค้าเพิ่งได้ขายเอง
มีแบงค์พัน อืม
เป็นยังไงคะ
อืม
เออเลยเหรอ
ฮ้อนแซ่บ
ไม่ซื้อไปให้พ่อด้วยเตงเตงซื้อไปให้พ่อด้วย
อุ่นกำลังพอดีครับ ฮ้อนดีพี่น้อง
ซื้อพ่อกับแม่ด้วย
คือแม่เพิ่นอุ่นให้พร้อม
เอาอีกสิบไม้ครับ
เฮ้ยไม่ถูกจังแม่ขายถูก
เอ้า มาขายถูกเนาะ
อืม
ซิมแน่ซิมแน่
ไม่ดีเหรอ
ไม่มีข้าวเหนียวหรอ
ข้าวเหนียวยังไม่มา ให้ฝากน้องเข้ามาเอามอเตอร์ไซค์
เออห่อ
แม่เอาใส่ถุง
มา
ห่อ
ฮ้อนอีหยัง
จะอุ่นไหม
เป็น
กินได้เบิดเนี่ย
เออห่อกินเลย
เป็นร้อยหนึ่งนะคะ ใช่ไหมคะแม่
มันสิเป็นเงียนเอาลงเลยนี่
เพราะว่าซื้อซื้อสิบไม้แถมไม้หนึ่งนะจ๊ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ แม่โอนแล้วนะคะ
เรามันไปตลาดแล้ว
แม่เราตกใจเบิดฮือพอนะว่าจีน
โอ้แม่นางปากกาหมอกดีใจเบิด
เป็นหยัง ฮ้อน
เนื้อมาแซ่บแท้
แซ่บ
พี่พระเอกตัวนี้พี่พระเอกตัวนี้
แซ่บ
เอา
มี
บอกมาอุดหนุนเด้อ
ไอปานเทพแม่นบ่เนี่ย ไอปานเทพที่ว่าเพิ่นเล่นอันนั้นว่า
เพื่อแสดงเป็นพอตู้คำแสนป่ะครับนี่
แม่นครับผม โอ้ย
โอ้
สายบันเทิงเจริญศิลป์ว่าใส่เสื้อคณะอื่นพร้อม
เดี๋ยวต้องต้องคือเขาเขาก็มาหิวเดี๋ยวเขาก็
ประมาณ ตีสอง
โอนยังดิมโอนยัง
พออยากนอนบอก
อ่ะปิดคลิปก่อนพี่น้องเดี๋ยวไปหลังเวทีห้องพาพี่น้องไปเบิ่งอีกรอบนึงนะครับ
นี่นี่นี่กับพระเอกตัวนี้นี่กับพระเอกตัวนี้ ไปแล้ว
เพจแม่มอดนะฮะคำพูนละมิตรโอ้ยเอามอด
เอาหมด
นั่น
เพื่อนเอื้อน
โอ้
เรียกว่าขาย
เอาอยากขายเนาะ
ขายด่วนไป
บ่โดน
เอา เอามอดพอนะ
บ่โดนไปหาโมงแรงนี่ล่ะ
เมื่อนี้วันที่สอง
พี่มอดบ้านอยู่หนองคาย
โอ
อืมหูจักเล่าบ่ครับ
้
เอา
นี่นี่ทายไปนี่อันนี้เจ้าเจ้าบุ
แล้วกินเหล้าดูบ่ครับ
บ่รู้
บ่
อันนี้
บ่บอกบ่บอกนะมอนเนาะ
ผู้รับบทสาวบัวค่ำตัวนี้
อย่าว่ากินเหล้ามันเป็นการสร้างสีสัน
อ่าโอเคครับบ๊ายบายบ๊ายบายปิดคลิปนะขอบคุณในฝากติดตามเร็ว
ครับฝากติดตามนะครับเดี๋ยวอ่าฮอดงานหลายๆหม่องเขาจะพาพี่น้องไปเบิ่งแต่ละแต่ละงานเพิ่นเพิ่นสิจัดให้ส่ำใดตอนนี้คือจัดงานอบตเด้พี่น้องแต่ว่าเบิ่งองค์รวมแล้วเนี่ยเหมือนงานแบบประจำปีเลยนะครับพี่น้องต้องฝากอ่ารายการนี้ไว้ด้วยรายการอะไรนะ
ตะลุยกินของ
ตะลุยกินของนะครับซึ่ง
ตะลุยของกิน
ก็เลือกตะลุยของกินซึ่งเราก็เลือกพิธีกรที่ได้อ้วนมากๆเลยนะฮะ
นั่นก็คือ
สองคน หมูตอนสองหมูนะฮะ
เออ ตอนก่อนเปิดรายการบอกว่าทำร่วมกัน พอถ่ายปุ๊บ
เออ
เรื่องของไผ่เรื่องของมันแล้ว
ใช่ กำลังดูคลิปตัวเองอยู่ว่า
เออนั่นบ่ได้สนใจให้แล้วโอเคเอาฝากพระเอกโจติดตามช่องทางไหนครับ
ครับ ติดตามด้วยครับผมช่องหลักนะครับคำผุนร่วมมิตร
ชา
แฟนเพจนะครับแล้วก็จะเป็น ช่อง YouTube นะครับคำผุนร่วมมิตร
ช่อง YouTube Channel
Channel นะครับผมสองช่องทางนี้พี่น้องติดตามก็ได้ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปพระเอกคลิปนางเอกมีหมดเลยนะครับเจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันครับ
โทรศัพท์แม่มัน